เอาละก่อนอื่นต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Zylnazter นะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักอีกหนึ่ง dungeon ที่ว่า drop ของดีมากๆนะครับ โดยที่ เราอาจจะต้องใช้ทีมที่ แข็งนิดนึงในการลงนะครับ นั่นคือ dungeon ซันโดคุนั่นเองจะมีโลภโกรธหลงนะครับ โดยที่ไล่จากง่ายไปยากเลยนะครับ โดยทุกดันเนี่ยจะใช้เป็นคัมภีร์โลภโกรธหลงตามชื่อดันเลยนะ โดยคัมภีร์เนี่ยจะ drop ตั้งแต่มิตามะชั้น 6 ขึ้นไป ต้องบอกว่าดันนี้เนี่ย ไม่ยากครับ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน เอ้ย ผมลืมเปลี่ยนตัว ผมจัด rune มาหรือยังนะ เอ้ย จัดมาแล้ว จัดมาแล้ว โอเค ก็ ลงตาม โรเดิมๆครับผม ใส่หอยลงไป ขาดน้องไฟ โอเค ครบครับ โดยทีมที่ผมใช้เนี่ยจะมีหอยกับฮิวนะครับ เพราะว่า มันตีเป็นหมู่นะครับ แล้วมันสามารถติดสถานะใส่เราได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีที่จะหลบเลี่ยงการ debuff จากมอนนั่นเอง จริงๆ ใครที่ damage หนักๆเนี่ยจะลงดันพวกนี้ง่ายมากนะครับ ผมนี่ถือว่าไม่ได้หนักมากนะครับ เดี๋ยวด่านนี้นะครับ ข้อแนะนำคือฆ่าเฮโยก่อนนะฮะ ควรฆ่าก่อนไม่งั้นเราจะติดไฟไปเรื่อย คือทุกครั้งที่เราเจอเฮโยให้จำไว้ว่าถ้าสมมติตัวที่เหลือติดไฟใช้ skill ไม่ได้ถูกไหม แต่ถ้าสมมติตัวหลักเรามี skill ที่สามารถฆ่าเฮโยได้ให้ฆ่าครับ ตัวที่เหลือจะหลุดจากสถานะทันทีนะครับ เฮโยทำให้เรา ติดสถานะเราก็ต้องฆ่ามันนะครับ มันเป็น taunt นี่จุดไฟเห็นไหมอู้ไหมผมไม่ติดผมมีการสถานะอยู่นั้นผมก็จะฆ่ามันก่อนเลย ถ้าฆ่าได้ ฆ่าไม่ได้ก็ตีไปอีกครับ เดี๋ยวมันก็ตายฮะ เรียบร้อยแล้วทุกตัวก็จะหลุดไฟเห็นไหม จากเมื่อกี้ที่ผมติดสถานะ ไม่สามารถทำอะไรได้ ก็หลุดหมดแล้วนะฮะ โอเค เราจะเคลียร์ด่านลูกๆไปมาถึงบอสครับ สังเกตว่าบอสเนี่ยจะมี3หัวใช่ไหม3หัวเนี่ย ถ้าเราเรียงให้เป็นหัวเดียวกันได้ เราจะได้ buff พิเศษครับ โดยที่สีขาวกับสีแดงจะได้เป็น buff attack ทั้งคู่ เราจะได้ buff จาก2หัวนี้ จาก2สีนี้ คือเราต้องเรียง3หัวนี้ให้เป็นสีเดียวกันนะ เผื่อไม่เข้าใจ แต่หัวเขียวเนี่ย ถ้าเราเรียงเป็นหัวเขียว3หัวเนี่ย มอนจะโดน debuff แทนฮะ เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกัน เวลาตีก็ตีเรียงหัวไปก็ได้ครับ หรือใคร skill แรงมากพอก็ไม่จำเป็นต้องมาเรียงหัวละ ลุยไปเลย ตัวโล่มเนี่ย stun ได้นะครับ ก็ตัวเขียวจะตีเป็นหมู่นะครับ เนี่ย นี่ได้เป็นแดง2หัวแล้วผมก็จะเลือกตีตัวซ้ายเพื่อสุ่มให้เป็นแดงชิบหายกูลืมฮิวชิบหายแล้ว ไม่ตายหรอกมั้ง เป็นเขียวอย่างนี้ผมเร่งก่อนแล้วกันเร่งหนีไป พยายามตีให้เป็นติดเขียวฮะ เขียวเยี่ยม มันก็โดนลดโดน debuff ของตัวเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ เราจำเป็นต้องทำนะเพราะจริงๆถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ยโดนอีกแล้วโดน2รอบติดเลย ถ้าเราไม่ทำเราจะโดนมอนตีแรงค่อนข้างมากครับ เดี๋ยว turn ตัว heal มาผมต้อง heal แล้ว อันตรายอันตราย heal ไปจ้ะ มันเสียงมันโหยหวนหน่อยฮะ เราก็ตีไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรเลยตรงนี้นะฮะชิวๆมากๆ ตีหัวขาวไว้ครับเพราะว่ามันชอบสตันนะฮะ หัวอื่นไม่ค่อยมีปัญหาครับผม ลิงก์ไป แต่ควรมีหอยนะเพราะว่าถ้าไม่มีหอยเนี่ยเราโดนค่อนข้างแรงครับผม เนี่ยจะสตันกูอีกแล้วนะ โอเคโอเคแปลว่าอะไรวะ เสียงมึงนี่นะThe fuck debuff มันไปฮะ เราจะได้ไม่โดนแรงเกินไปนะครับ หัวขาวเนี่ยจำไว้ว่ามัน stun เราได้นะครับถ้าเห็นหัวขาวให้ตีหัวขาวก่อนเลย หัวแดงผมจำไม่ได้ว่าทำอะไรได้แต่เป็นเป้าเดี่ยว นะฮะ เล่งไป ข้อดีของการเอาฮิโรมาสะมาคือเสือกับธนูเงาของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนหัวให้เรา มันอาจจะทำให้เราเรียงหัวยากก็จริงแต่ว่าบางครั้งที่หัวมันแบบเป็นหัวขาวอย่างเงี้ย เราไม่อยากได้ใช่ปะเรายิง มันก็จะเปลี่ยนไป กลับมาหัวขาวไอสัตว์ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ แล้วผมก็ปิดฉากแล้วครับอย่างนี้ เห็นไหมไม่ยากเลย easy มากๆจบดันเราก็จะได้ของนะครับผมโดยที่จะเป็นมิตามะระดับค่อนข้างสูง ผมได้เป็นเขาเรียกนะอู้บอลนัสโจมตีด้วยดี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 แต่ออฟลองไม่สวยเลย ไว้ว่ากันนะครับก็ลงนะครับแต่ต้องเอาคัมภีร์มาลงแค่นั้นเองก็หวังว่าจะเป็นไกด์ให้หลายๆคนได้ครับสรุปก็คือพยายามตีเรียงหน้าไว้นะครับเรียงให้เป็นสีเดียวกันถ้าเป็นสีขาวกับสีแดงฝั่งเราจะได้พลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มแต่ถ้าเป็น สีเขียวเนี่ย มอนจะโดน debuff ลดเกราะลดโจมตีนะครับก็เลือกเอานะครับแต่ควรเรียงให้ดีๆแล้วก็พยายามเลี่ยงหน้าสีขาวไว้ไม่งั้นเราอาจจะโดน stun ไปเรื่อยๆจนไม่ได้ทำอะไรเลยก็เป็นได้นะครับพยายามเปลี่ยนหน้าสีขาวเป็นสีอื่นดีที่สุดนะครับเพราะว่าไอ้พวก damage ของหน้าสีแดงอะไรเงี้ยผมมองว่าเรายัง heal ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราติด stun เนี่ยเรา heal ไม่ได้แล้วนะ ยกเว้นเราจะมีตัวล้างสถานะซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่มีใครใส่ตัวล้างสถานะมาลงดันนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องลองจัดทีมกันดูแล้วแต่ทีมใครทีมมันสไตล์ใครสไตล์มันเนาะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีไปก่อนครับ See you next time guys bye bye.